คลิปนี้นะครับสตางค์จะสอนคุณผู้ชมในวิธีเช็คนะครับว่าบัญชีธนาคารของเราได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนหรือไม่ หรือคนเคยผูกแล้วแต่เอ๊ะฉันมีหลายบัญชีอ่ะแล้วฉันจะผูกบัญชีไหนกันแน่ถึงจะรู้ว่าผูกไปแล้วแล้วลืม คลิปนี้ช่วยคุณได้ครับ แต่ต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะครับ วิธีนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากทาง Facebook Page บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเป็นเพจ Facebook อีกหนึ่งเพจที่เป็นน้ำดีคุณผู้ชมสามารถไปกดติดตามได้นะครับเขาบอกว่าวิธีการเช็คเงินว่าเราเนี่ยได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนแล้วหรือยังครับ อย่างแรกคุณต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังอย่างที่สองในบัญชี G Wallet คุณต้องมีเงินอย่างต่ำหนึ่งบาทเป็นต้นไป เพราะต้องมีการโอนเงินนะครับ ทดลองโอนเงินอย่างต่ำแค่บาทเดียวนะฮะ อย่างในตัวอย่างเนี้ยภาพแรกนะครับ มีเงินอยู่ประมาณ หนึ่ง บาทนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง จากนั้นเข้าไปที่ G Wallet นะครับ ก็จะเป็นหน้านี้เลยใช่ไหมก็จะเป็นหน้าสิทธิ์คนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้สิทธิ์ต่างๆ อันนี้ไม่สำคัญ ให้คุณดูตรงๆทำธุรกรรมนะครับ ตรงโอนเงิน ให้คุณผู้ชมกดโอนเงินไปนะครับ กดไปปั๊บ มาดูหน้าที่สองนะครับ ได้วงกลมให้แล้วนะครับ เขาให้คุณกรอกหมายเลขพร้อมเพย์นะครับ ให้คุณเนี่ยใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักที่คุณเนี่ยได้ไปเขาเรียกว่าไปผูกบัญชีพร้อมเพย์มาแล้วนะครับ เมื่อใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักไปแล้วนะครับ ให้กดปุ่มยืนยัน เมื่อกดยืนยันปั๊บหน้าที่สาม เขาจะขึ้นโลโก้เลยว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้เข้ากับผูกเข้ากับบัญชีธนาคารอะไรและบัญชีอะไร ซึ่งเขาจะมีการปิดนะครับให้คุณเพื่อความปลอดภัยนะฮะ แต่จะมีประมาณ สี่ ตัวท้ายของเลขบัญชี ซึ่งคุณสามารถตรวจสอบได้ว่ามันตรงกับบัญชีไหนของคุณที่มีอยู่นะครับ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถเช็คได้ว่าคุณผูกบัญชีกับพร้อมเพย์สำเร็จหรือยัง และผูกกับธนาคารไหนนั่นเอง แต่ต้องใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังและต้องมีเงินขั้นต่ำหนึ่งบาทนะครับ เพื่อเป็นการโอนเงินเนาะ แต่ก็เมื่อคุณเช็คเสร็จแล้วก็ไม่ต้องโอนก็กดยกเลิก ก็คือว่าเงินก็ไม่หายไปไหน แล้วก็ไม่ได้มีการโอน แค่เช็คเท่านั้น วิธีนี้สามารถเช็คได้กับพี่น้องที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับใน ยี่สิบเก้า จังหวัด มสามสาม นะฮะ มสามเก้า มสี่ศูนย์ และอาชีพอิสระที่จะต้องไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ในเร็ววันนี้นะครับ แล้วก็ไปเช็คว่าคุณผูกพร้อมเพย์หรือยัง ถ้าคุณเช็คตามนี้แล้ว มีตามนี้แสดงว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มในการผูกพร้อมเพย์แล้ว ถ้าได้รับสิทธิ์เงินเข้าในบัญชีนั้นแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่ไปผูกพร้อมเพย์หรือไม่ขึ้น ให้รีบไปผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารที่คุณสะดวกในการกดถอนมากที่สุดนะครับ เย็นนี้ สี่โมงครึ่งสตังค์จะเปิดไลฟ์สด ใครมีคำถามอะไรโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็หากใครนะครับที่อยากจะติดตามข่าวการแจกเงินและสวัสดิการต่างๆจากรัฐ อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารโดยตรง จากช่อง SATANGmedia สตังค์ส่งให้คุณฟรี ไม่คิดตังค์ช่วยเหลือกันครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ